ไอ้แม็กไหน
ลุงแม็กครับพูดผิด
อ๋ออ๋อ
ไปไปขอลุงแม็กว่าจูรถให้หน่อยครับเพราะว่ารถมันพังง่ายครับ
เออเออเออโอเค
พี่เอ๋ยขอโทษครับพี่มาพี่มา มาเร็ว
ไอ้เหี้ยมึงก็ให้กูขึ้นก่อนดิควาย โอ้จะตกรถอยู่แล้วไอ้เหี้ย เอาทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันไอ้สัตว์
เฮ้ยหน่วงอะไรวะเนี่ย
คอมมึงหน่วงแล้ว
ว่าแล้ว
อืม
ต้องเปลี่ยนพวกมันน่าจะมีพวกปัญหาแรมอะไรการ์ดจออะไรเงี้ยพี่ แนะนำร้านดีๆให้ผมหน่อยดีครับพี่
แอดไว้
เออไม่รู้จักอะครับ
โอเค
รู้จักแต่ I have ยู พี ซี
ไอ ซี พี ยู เอ้ยมึงมาไหนเนี่ย
ไม่เกินครับ
เขาเคลียร์กันอยู่เขาตึงกันอยู่ไอ้ซ่า
มาหามาหาพ่อหา
เขาเขาตึงกันอยู่ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมตามให้
ระวังนะระวังระวัง
เขาตึงกันอยู่
พี่เป้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับขออนุญาตถามแป๊บนึงนะครับพวกพี่พวกพี่พี่สูตรดำหิวอะไรกันไหมครับผมจะเอาไปเอามาให้ครับ
สบู่สบู่สี่สิบก้อนกันเลยในตู้ตามมา
สบู่ครับสบู่ด่วนสบู่ด่วน
ในยังในยังในยัง
ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องเอาสบู่
เดี๋ยวจะโดนตีเอาไอ้เหี้ย
ได้ครับได้ครับพี่ตีได้ครับได้ครับสี่สิบก้อนนะพี่เนาะ
ใช่
มามาด้วยนะดักพี่
ครับเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองครับพี่ชายเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองครับ เฮ้ยโทษโทษ
เฮ้ยโอ้ยตอดไอ้ซาจะไปต่อยเขาทำไม
ผมผมไปกด
พี่เปาดีครับ
ขอโทษครับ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 ผมขอโทษครับ
เดียวผมไม่ว่าไอ้สัตว์พีทีสองด้วยไอ้สัตว์
พี่ชายขอโทษครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่ด้วยอ่ะพี่ตี
อ่า
ปาปาตอดปาตอดปาตอดปา
ยำแตกแน่
มึงจะไปแกล้งเขาไอ้เหี้ย
พี่เป้าพี่ไม่บริหารร้านแล้วพี่เป้าพี่
เนี่ยอยู่กับมันก่อนเนี่ยอยู่กับมันก่อนเนี่ย
โอเคครับพี่
เอ้ยเอ้า
เอาไอ้แค่โอ้
ไอ้เหี้ย โมโหร้านไม่เป็นไรนะโมโหร้านไม่เป็นไรพี่ไปส่งพี่ไปส่งพี่ไปส่ง
ใช่ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษครับเลขอะไรพี่เลขอะไรพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวผมเอาอาหาร
เหี้ยมึงนี่หลายทีแล้วไอ้สัตว์
ได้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 
ผมขอโทษด้วยนะครับ
พี่เป้าอยู่กับมันบ่อยๆ
เอออยู่กับมันก็จะบ้าเนี่ยมันสร้างแต่ปัญหาพี่ต้องคอยเคลียร์ให้มันเนี่ยเขาก็ตึงๆกันอยู่เนี่ยแหละเออเนี่ยปัญหาแม่งเยอะ
ไอ้น้องน้องเองเองชื่ออะไรวะใน เจ เค อ่ะเดี๋ยวพี่ทราบเรียงนามที่เพื่อข้างหน้าพี่ได้เป็นรองแก๊ง
ไอ้ไอ้ตอสไอ้สัตว์
ครับชื่อว่ามโหฬารครับพี่
เออพี่ได้ถอนงอกเราง่ายๆหน่อย
ไอ้ตอสไอ้เหี้ย
น้องผมเองคนเมื่อกี้พี่
ใครมันชื่ออะไรน้องผมน้องมึงอ่ะชื่ออะไร
อ่าชื่อวิกกี้ครับ โอ ซี ชื่อวิกกี้
คนไหน
ไอ้คนเมื่อกี้เลย
วิกกี้ไหนมึงวะ
น้อง โอ ซี ผมวิกกี้ไง
คนหัวทองเมื่อกี้เนี่ยนะ
ใช่ครับพี่
มึงซีซัวหลายละไม่ไหวโอ้โหมึงซีซัวยัน โอ ซี เลยงงชิบหายเลยไม่
เอาจริงๆเขาชื่อลิกกี้
ไม่ใช่
ผมเอง อ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะคุณเหมือนคุณรู้อ่ะ
เขาชื่อเจมส์กูรู้จักไอ้สัตว์ โอ้
โอ้โหตำรวจชนภาพบั๊ก
ภาพบั๊ก
ฮัลโหลครับตำรวจชนนะครับขอยางกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้ภาพมันบั๊กฮัลโหลคุณตำรวจ
สภาพไอสัตว์ ชนเองแล้วบอกภาพบั๊กสภาพไอสัตว์น่าสงสารสัตว์แล้วมั่วยัน โอ ซี ไปเรื่อยเปื่อยเลยเฮีย
มันก็ต้องมีแบบเหลี่ยมกันบ้างพี่ชาย
โอ้โหลิกกงลิกกี้เฮียอะไรพี่น้อง โอ ซี ผมเองไอสัตว์
ฮัลโหลครับ
นี่ไงมาละ
ไปไปคุยไปคุยกันไกลๆหน่อยได้ไหมครับพอดีว่าผมเป็นห่วงครับเดี๋ยวรถชนเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเนี่ย
คุยตรงนี้มันมันเป็นอะไรเป็นอะไร
ไม่เป็นไม่เป็นครับไม่พี่ไม่เป็นครับ
ไม่ได้คุยไกลครับตรงนู้นก็ไล่มาคุย
เสตังสวัสดีครับเสตัง
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป็นไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ดีนะ
ติดเชื้อบ้าหรอก
พี่ก็อยู่กับมันนี่แหละคอยดูแลมันไม่ใช่ไม่ไปหาเรื่องคนอื่นก็ไปทั่วเลยเนี่ยต้องคอยห้ามคอยปรามเนี่ย
อะไรใครหาเรื่อง
ไง
โอ้ยคนนี้ห้ามไม่อยู่หรอกห้ามไงก็ไม่อยู่คนนี้
ครับได้ครับได้ครับ
บ๊ายบายครับ
ไว้เจอกันครับ My Cat
บ๊ายบายค่ะ
ไม่แค่ครับ
My Cat
อ๋ออยากพาไปดูแมวจังเลย
แท็กซี่ชื่ออะไรอ่ะพี่เปา
ชื่ออะ
แท็กซี่ชื่ออะไรอ่ะคนนี้
ชื่ออเล็กออเล็กชาบเลงครับ
อเล็กออเล็กชาบเลน โอ้ที่โดนดองอ่ะนะที่ไม่ยอมได้ลงก็ทีนะตัวกากกันนะทีมกากกันนะครับ
ผม
ชื่อไอ้นี่ ชื่อตอสไงตอสตอส
ตอสเหรอ
ตอสหัวควยอ่ะอืม
เฮ้ย
โทษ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 หมายถึงว่าไอ้เนี้ยไอ้นี้มันเดินมาพอดี
สวัสดีครับ
เฉยสวัสดีครับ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 
พี่เปาเดือนนี้เราอาจจะได้เจอกัน
เฮ้ยน้องน้องน้องพี่ถามหน่อยดิสมมติว่ามันมีไอ้งอกตัวหนึ่งแบบโดนผู้หญิงหลอกเองคิดว่าไงอ่ะแล้วไอ้คนอยู่ข้างๆแบบ
เดี๋ยวเจอกันเฉยเดี๋ยวเจอกันเฉย
งอกไหนงอกไหนงอกไหนวะ
อ่ะสมมติว่าเองมีน้อง
พี่ปากไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
โทษครับพี่โทษครับ
พี่เปาส่งส่งอ่านส่งไมค์กันไหมฮะก็เธอจริงๆไมค์มันดังจัด
อะไรนะ ไม่มันด่าพี่มันด่าพี่มันด่าพี่ตอนมันด่าพี่หาพี่เป็นห่วงออกมาใครอะมาใครอะ
ไอ้ตอสเองหมายถึงงอกไหนวะตอส
พวกหมาแก่
มาใครมาใครอะเฉย
เชยเชยมากับแฟนครับพี่
แฟนเหรอ
พูดเล่น
มากับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เหรอสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เราไปหานะ
แกใส่ชุดดำเปล่า
ไม่ครับไม่ได้ใส่ชุดดำ
มึงนี่หลายรอบนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยตอสไอ้เหี้ย
ไอ้นี่พี่ชายผม
เดี๋ยวพี่เปา
แท็กซี่ไปส่งพี่
ไม่มันด่าพี่หลายรอบแล้วเนี่ยไอ้
เดินเองนี่ครับ
เฮ้ยเฉยทำอะไรมันได้ป่ะทำอะไรมันได้ป่ะ
กระทืบเลยป่ะ
ไม่ได้เฉยเพิ่งไปช่วยมันมาวันเนี้ย
จะช่วยมันทำไมส้นตีนส้นตีนไม่ต้องช่วยหรอก
จ่าจ่า กระทืบแท็กซี่นี่โดนกี่นาที
ไม่ได้ไม่ได้อย่าไปกระทืบเขา
เก่งจริงๆเนี่ยก็กู
ไม่แต่หืมนี่เองเมาอยู่ปะเนี่ยต่อหน้าตำรวจเนี่ย
เฉยเฉยเฉย
เขาปล่อยไปก่อน
เสียตามเป็นไรไม่รู้อ่ะดูดิ เขาดูแบบจะล้ม
เหนื่อยพี่ทำงาน
ไม่แต่ว่าแต่ตำรวจที่นี่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกสองคนเนี้ย
เหรอครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณว่าฝันเหรอคุณว่าฝันเหรอ
อ่ะดีดี
ฝันดีเขาหักอกผมครับพี่เปา
โอ้ยไม่ได้โอ้ยไม่เป็นไร
เขาหักอกผมฮะ
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ถ้าคุณตำผมผมผมขอถามไม่เฉยนะสมมติว่าถ้าคุณตำคุณตำรวจมีน้องอ่ะแล้วแบบไปจับเคสด้วยกันแต่ว่าวันไหนวันหนึ่งเขาแบบเจอผู้หญิงแล้วเขาแบบ เขาเจอผู้หญิงแล้วเขาทิ้งพี่พี่ทำไงอ่ะ
ใช่เหรอแบบเหมือนเหมือนในฝันทิ้งทิ้งพี่ไปหาผู้ชายอย่างเงี้ย
เขาก็ทำบ่อยเขาก็เจอบ่อยตอนเนี่ยเขาก็ทำอยู่ทุกวันไอ้ไอ้เฉยก็เจออยู่ทุกวันน่ะ
เราก็รู้สึกแย่ใช่ไหมล่ะตอนเรา
ไม่ทำเป็นเล่นไปอย่างนั้นแหละรู้สึกว่าจะให้มีใจสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริง
ไอ้พวกหมาแก่มันไม่รู้หรอกว่า
คือแบบหาย
ผมยังไม่มีตู้ตู้เซฟเลยไอ้ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าอยากมีตู้เซฟแม่งจะไปตีให้เขาอ่ะ
อันนี้ด่าใคร
ใช่หรอใช่หรอพี่เปา
ไม่จริงไม่จริงเดี๋ยวพี่เปามา
อันนี้ด่าพี่เปาเหรอ
ไม่ไม่ได้ด่าพี่
สวัสดีครับแซด
อะไรนะ
อ๋อแต่กางเกงแดงว่ากางเกงชมพูอย่างงี้ป่ะ
เสียโอเคป่ะเสียโอเคป่ะทุกคน
พี่เปาสวัสดีครับ เก่งชมพู
แล้วแล้วงูตัวนี้มันจะคายพิษออกมาทุกสองสามชั่วโมงอ่ะ
ใช่
ใครใครเป็นงูใครเป็นงูพิษ
พี่เปาร้านพี่ลงของ
คำแก้วไง
ไอ้นะครับอะไรนะครับ
ร้านพี่ลงของยังผมขอซื้อสักสอง จี ได้ไหม
สอง
โอ้โหยังกำลังจะถาม
ทำไมทำไมขายเป็น
สองสองจิกกระไบอะไร
จีอ่ะ
อ๋อแรมเหรออ๋อขายขายขายจีละแปดร้อยจีละจีละพันจีละพัน
โอ้โห
จีละพันเลยแพงไงแพงกว่า
พันตอสจีละพันคิดว่าไง
อะไรอะไรครับของแพงมันก็เป็นของดีนั่นแหละครับอะไรอะไรที่แพงสุดเท่ากับดีสุดครับจำเอาไว้นะ
จีจีละเจ็ด
แล้วถ้าแบบถ้าแบบถ้าแบบพี่ชายเองให้เองของถูกแล้วให้หญิงของแพงไงเองจะรู้สึกไงวะ
ปล่อยโสครับอย่างนั้นอ่ะฮัลโหลครับพี่ชายขึ้นนะครับผม
อ่าได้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 
ฮัลโหลครับในกลุ่มนี้มีใครไม่อาบน้ำป่ะครับเนี่ย
อ๋อไม่ครับไม่ได้แปรงฟันเฉย
โชคดีเจอไม้โชคร้ายเจอตีน
ฟันป้า
โชคดีเจอไม้โชคร้ายเจอตีนว่ะ
ขอขออนุญาตขับหน่อยออกหน่อยได้ไหมครับกลัวชนกลัวเฉี่ยวครับ
โอ้ยมีมารยาทจัด
เจอกันนะครับฝัน
ขอโทษครับ
เนี่ยตำรวจผู้หญิงเนี่ยคนนี้ก็น่ารัก
ใช่เหรอพี่
ใช่ใช่ใช่ชื่อฝันดี
นัดจบโอนัดจบโอซีเลยปะอุ้ยมึงไม่รัดเข็มขัดนะอ๋อเหรอพี่ชายพี่ไม่รัดเข็มขัดนะพี่
ครับผมผมขอเบอร์ไว้ได้ไหมอ่ะ
อ๋อเบอร์เหรอครับแปดหกตัวครับ
เฮ้ยนั่นเบอร์กูขอโทษครับไอ้สัตว์อันนั้นเบอร์กูไอ้เหี้ย
นั่นเนี่ยมีเอ้าก็ก็มีอะไรก็ได้โทรมาบอกพี่พี่จะได้บอกผมอีกทีไง
กูแล้วกูไม่ได้เป็นเลขาให้มึงเดี๋ยวเขาโทรมาแล้วเนี่ย
เออน่าเดี๋ยวพี่ช่วยผม
ฮัลโหลครับ
ผมขอเบอร์ตอติได้ไหม
เบอร์ตอติผมผมไม่ทราบเดี๋ยวผมบอกได้ไหมครับน่าจะสักเบอร์หนึ่งครับผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่ง message ไปให้ได้ไหมครับ
บริการตอติไง
อ๋อได้ครับหรือว่าผมผมเป็นเลขาตอติครับมีอะไรโทรหาผมได้เลยครับ
อ๋อได้ครับ
ผมชื่อเปาครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วกูแบ่งกูมาแบ่งเบาภาระมึงแล้วไอสัตว์เดี๋ยวกูเป็นเลขาให้มึงแล้วกันแล้วโทรศัพท์ให้มึงแล้วกันควายโอเคอ๋อแล้วมึงเงียบทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮัลโหลพี่
เออเออ
เมื่อกี้หน้าจอผมกระพริบผมกดตัวเอ็นพูดไม่ได้มันเป็นไรอ่ะพี่แล้วมันก็ขับเองผมง่วงหรือหิววะพี่ลงดิ พี่ลงหน่อยพี่
ลงแล้ว
พี่มีกาแฟช่วยอะไรอ่ะ
ฮะ
กาแฟช่วยให้ผมไม่ง่วงใช่ปะ
ใช่
โอเค
อะไรของมึงวะเนี่ยมึงจะไปยังมุกไหนอะไรกูตามไม่ทัน
ไม่ตอนนี้กูหิวน้ำหิวอาหารมึงมีไหมล่ะ
มึงหิว โอ ซี มึงหิว โอ ซี
ไอซีครับพี่ไอซีครับ
อ๋อ
เนี่ยผมเมื่อกี้โดนชนมั่วเลยปะไปขอลุงเอา
ลุงไหน
พี่ไอแม็กไง
อ๋อลุงลุงแม็กลุงแม็กลุงแม็ก
อ๋อ
ไม่กูให้